แคนดี้จอมแก่น เล่มหนึ่ง อี พี ที่ยี่สิบ รอยยิ้มของแอนโทนีและแคนดี้ช่างเป็นรอยยิ้มที่มีความสุข ตลอดไป ทั้งสองคนจอดพักกันที่ป่านั้น ท่ามกลางความมืดและแสงดาว ช่างเป็นบรรยากาศที่โรแมนติกเหลือเกิน ขอบคุณค่ะ แอนโทนี ฉันสนุกมากเลย ปลูกดอกสวีทแคนดี้เต็มสวนหรือยังคะ อืม ราตรีสวัสดิ์นะคะ แล้วแคนดี้ก็วิ่งจากไป แคนดี้ ถ้าเธอมาอยู่กับเราก็ดีสินะ เราสามคนคงจะไม่มีอำนาจทำอย่างนั้นได้หรอก แคนดี้ ผมจะลองขอท่านป้าดู ให้ท่านป้าจ้างคุณมาทำงานที่บ้านเรา แต่ในระหว่างที่แอนโทนีกำลังคิดอยู่นั้น ก็ไม่รู้เลยว่าอีไรซ่าจ้องมองอยู่ และเห็นทุกเหตุการณ์ แคนดี้ยังไม่ทันไรเลยนะ <laughs> วันนี้ท่านป้าจะมาดื่มน้ำชาบ้านเรา พวกเธอทุกคนเตรียมต้อนรับให้ดีนะ อีเรซ่า เห็นจี้เพชรของแม่ไหม ไม่เห็นค่ะ กำไลของหนูก็หาย แปลกจัง วางไว้บนโต๊ะเครื่องแป้งนี่นา แม่ครับ ท่านป้ามาถึงแล้วครับ พี่นิว และแอนโทนีล่ะ เสียใจ ท่านป้ามาคนเดียว หืม แอนโทนีทำไมไม่มากับท่านป้านะ และท่านป้าเอลลอยก็มาถึง เชิญค่ะ ท่านป้า ดูสีหน้าพวกเธอ ไม่ดีเลย มีอะไรเกิดขึ้นเหรอ คือว่า จี้เพชรที่ท่านป้าให้ดิฉันหายไปนะคะ หืม จี้เพชรของฉัน นี่มันอะไรกัน แย่จริงๆ คุณแม่ครับ ผมเจอแล้ว ผมเจอกำไลกับจี้เพชรแล้ว นี่ไงครับ ไปเจอที่ไหนมาล่ะ ที่คอกม้าของแคนดี้ครับ มันอาจจะมีของอื่นที่ถูกขโมยไปอีกก็ได้ฮะเด็กเลวคนนั้นอีกแล้วเหรอนี่ ไปค้นห้องมันดูเดี๋ยวนี้ ระหว่างนั้นแคนดี้กำลังตักน้ำอยู่ ไหน มันอยู่ไหนหืมแล้วแคนดี้ก็ตกใจที่ทุกคนกำลังมุ่งหน้ามาที่เธอ อะไรกันคะทุกคน หน้าตาน่ากลัวจัง แคนดี้ พาฉันไปที่คอกม้าแกเดี๋ยวนี้เลย หา นิว อิเรซ่า ค้นให้ทั่ว แล้วสองคนก็ลงมือค้นอย่างไม่เกรงใจ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน หาอะไรกัน นั่นมันของของฉันนะ อย่านะ ฉันยังไม่อนุญาต หืม เราไม่จำเป็นต้องขออนุญาตขโมยอย่างเธอ ฮะ ขโมยเหรอ อะไรกัน นี่มันชุดของฉันนี่ แหวนของแม่ด้วย ฮะ ฉันไม่รู้เรื่อง ฉันไม่รู้เรื่องเลยจริงๆ นี่โบของแอนนี่นี่นา ใช่ โบของแอนนี่ ฮะ ร้ายกาจอะไรอย่างนี้ เลว เลวที่สุด เด็กไม่มีหัวนอนปลายเท้า ก็อย่างนี้แหละ ฟังให้ดีนะ ทุกคน หนูไม่รู้เรื่อง หนูไม่ได้ขโมย ทุกคนไม่มีใครเชื่อแคนดี้เลย แม้แต่คนเดียว ยังจะมาเป็นผู้ร้ายปากแข็งอีก ไม่ใช่ ฉันไม่ใช่ขโมย ฉันไม่ใช่จริงๆ มีชาวนาที่เม็กซิโก ต้องการเด็กไปช่วยทางนั้น ตอนแรกฉันคิดว่าเธอจะลำบากเกินไปถ้าไปทำงานที่นั่น แต่ตอนนี้ฉันต้องให้เธอไปซะแล้ว เธอมันเลี้ยงไม่เชื่อง ฮะ เม็กซิโก ไปที่นั่น เม็กซิโก ที่ไหนกันเนี่ย จบ อี พี ที่ยี่สิบ โปรดติดตามตอนต่อไป